จากเสียงของลำธารที่เราได้ยิน เปรียบเหมือนดนตรีที่ขับกล่อมผืนป่า และยังเป็นดัชนีชี้วัดอย่างหนึ่งถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ แต่เราจะได้ยินท่วงทำนองดนตรีที่แสนไพเราะนี้ได้อีกนานแค่ไหน หรือจะเป็นเพียงแค่ในจินตนาการเท่านั้น เมื่อมีน้ำก็มีป่า ป่าไม้มีประโยชน์เหลือคณานับ และเป็นสิ่งจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต ด้วยความต้องการการอยู่รอดของมนุษย์ ทำให้มนุษย์บริโภค และใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง เพื่อประโยชน์ของตนเอง โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายที่กำลังจะตามมา ปัญหาความไม่สมดุลจึงบังเกิดขึ้น เมื่อไม่มีน้ำ ก็ไม่มีป่าน้ำคือชีวิต ถ้ามีน้ำ คนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำ คนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้า คนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้า ไม่มีน้ำ คนอยู่ไม่ได้หลายครั้งที่เราได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐาน ไปประทับแรมยังพื้นที่ต่างๆ เพื่อทรงแก้ปัญหาการบุกรุกทำลายป่า อันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร และศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงถือกำเนิดขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ค้นคว้า ทดลอง รวมทั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ให้กับประชาชนเข้ามาศึกษาอีกทั้งเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหา การลดจำนวนของป่าไม้ที่มีอย่างต่อเนื่อง จากหยาดเหงื่อของพระองค์ท่านที่หยดลงในทุกพื้นที่ ทำให้ประสบนิกรและหน่วยงานต่างๆหลายภาคส่วน ได้ตระหนักและได้น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะร่วมกันฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติให้กลับมา ยังให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมต่อไป
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา
มนุษย์บอกว่า เราเจริญที่สุด
ทุกๆคน
ต้นไม้บอกว่า ฉันเป็นสิ่งมีชีวิตที่พอเพียงที่สุด เพราะแค่แสง น้ำ อากาศ ฉันก็สามารถสร้างอาหารได้เองดังทิพย์ ทุกส่วนมีความสำคัญที่ต่างกัน ฉะนั้นการที่จะทำการใดๆ จะต้องตระหนักและให้ความสำคัญอย่างแท้จริง ดังเช่นการเพิ่มพื้นที่ป่า มิได้เพียงแต่แค่ขุดดิน เอาต้นกล้าลงดิน เสร็จแล้วก็จากไป แต่จะต้องปลูกจิตสำนึกในการรักป่าในใจคนเสียก่อน ดังพระราชดำรัสตอนหนึ่งความว่า เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ควรจะปลูกต้นไม้ลงในใจคนเสียก่อน แล้วคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดิน และรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป
เราต้องเข้าใจว่าเราปลูกต้นไม้ไว้ทำไม ต้องให้เห็นประโยชน์ว่าประโยชน์คืออะไร จำเป็นต่อชีวิตอย่างไร ปลูกแล้วมีโอกาสรอดแค่ไหน ฉะนั้นการให้องค์ความรู้ถึงขั้นตอนการเพาะกล้าไม้ และปลูกอย่างถูกวิธี จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ต้นไม้นั้นเติบโตอย่างสมบูรณ์ พร้อมทั้งยังส่งผลถึงการตระหนักที่จะปลูกป่าด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่เพียงสองมือนั่นเอง
ก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี
และนี่คือพลังของต้นกล้าตัวน้อยๆ ที่อุ้งมือยังไร้ลาย แต่พร้อมจะโอบอุ้มดูแลผืนป่า ที่บรรพบุรุษของพวกเขาได้ใช้ประโยชน์มาหลายชั่วอายุคน จากหนึ่งสู่ล้านต้นของกล้าที่ฝากไว้กับผืนดิน จะพลิกฟื้นคืนผืนป่าให้สมบูรณ์ดุจดั่งเดิม และวันนี้ เสียงดนตรีแห่งพงไพรจะขับกล่อมผืนป่าที่ต้นกล้าตัวน้อยๆ ได้บรรจงฝากรากไว้กับผืนดิน เพื่อเป็นมรดกจากธรรมชาติ สู่ลูกหลานของพวกเขา ตราบนานเท่านาน